สวัสดีจ้าทุกคนจ้าทุกคนจ้า วันนี้บรรยากาศหลังฝนตกจ้า มาชมดอกไม้ใบหญ้ากันจ้าบรรยากาศธรรมชาติ อันนี้จะเป็นลูกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ลูกเขาสีขาวเนี่ยจ้ะ ก็ลองเอามือไปจับดู ตรงนี้ก็จะเป็น รังนกจ้ะ นกเขามาทำรังไว้ที่บนกิ่งไม้เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะทุ่งหญ้า <laughs> หลังฝนตกจ้ะเขียวขจีไปเลยจ้ะ บรรยากาศหลังฝนตก หลังฝนตกก็ยังมีเมฆมากเลยจ้ะเมฆครึ้มเลยจ้ะ บรรยากาศก็สบายดีจ้าเพราะว่าเย็นดีจ้ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ สำหรับวันนี้เนาะ ฝนก็ นานๆจะตกมาให้สักครั้งหนึ่งอาจ้า เนี่ยจ้าชม ดอกไม้ใบหญ้า บรรยากาศ หลังฝนตกจ้าทุกคน ก็เขียวไปด้วย ดอกไม้ใบหญ้านั่นแหละจ้ะ บรรยากาศหลังฝนตก ชอบรังนกนี่จ้ะ ต้นไม้นี้จะมีรังนกอยู่หลายมากเลยจ้ะหลายรังจากข้างบน แต่มืดมืดหน่อย สะท้อนแสง อันนี้ก็จะเป็น เหมือนดอกสโหน่เนาะ แต่ป้าก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าก็สีเหลืองมีอยู่ต้นเนื้อจ้ะ ก็สวยงามจ้ะ ดอกไม้ใบหญ้าหลังฝนตกวันนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะสีเหลืองสวยเนาะ นกก็บินจ้ะเนี่ย เมฆก็ครึ้มแต่ว่าฝนตกไปแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นดอกไม้สีขาวๆสวยจ้า ฟ้าก็มืดครึ้มขนาดหลังฝนตก แต่ก็ยังมีปลอยอยู่นิดๆนะ ตกยังไม่ขาดเม็ดเท่าไหร่จ้ะ ก็เนี่ยจ้ะก็ดอกไม้ก็สวยๆขาวๆสีขาวนี่สวยเนาะ สีอะไรก็สวยจ้ะจริงๆแล้วดอกไม้เนาะ ก็มายืนชื่นชมดอกไม้เนี่ยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านอาหาร เล็กๆจ้ะแต่บรรยากาศก็ดีจ้ะ เห็นมีดอกไม้มีอะไร มีคลองมีสระน้ำตรงนั้นนะบรรยากาศธรรมชาติดีมากเลยจ้ะ ก็มีต้นพุทธรักษาเนาะ ก็ปลูกไว้ ริมๆมาจ้ะ ก็พุทธรักษาอันนี้ก็น่าจะเป็น พุทธรักษาบ้านนะสมัยก่อนอะ สมัยก่อนมีที่บ้านเหมือนกันจ้ะ นี่ก็ริมน้ำจ้ะริมน้ำเขาก็มีนะต้นไม้เล็กๆจ้ะ บรรยากาศก็สบายๆหลังฝนตกนกก็บินจ้ะ นกก็จะบินนะจ้ะนั่นแหละจ้ะ บรรยากาศก็ดีอะ หลังฝนตกนะ อากาศไม่ร้อนจ้ะ เนี่ยจ้าบรรยากาศ วันนี้ ชมดอกไม้ใบหญ้า หลังฝนตก พุทธรักษาก็มีหลายสีนะ นี่ก็เป็นร้านข้างๆทางอะจ้ะ เนี่ยจ้ะดอกไม้ใบหญ้าของจริงจ้ะเนี่ย นู่นท้องฟ้าเมฆก็ยังดำมันเนาะขนาดหลังฝนตกแล้ว ก็ชมธรรมชาติกันเพลินๆจ้ะ หลังฝนหยุดตกแล้วก็เขียวไปหมดเลยจ้ะ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวขจี เมฆก็ยัง เป็นสีเทาอยู่จ้ะ ขอบฟ้าก็นั่นแหละจ้ะ ขอบฟ้าก็ต้นไม้บังหน่อยแต่ก็เหลืองนะ เหมือนกับว่าพระอาทิตย์ก็ ส่องแสงไม่ค่อยถึงแล้วจ้ะ เนี่ยจ้าดอกไม้ใบหญ้า บรรยากาศหลังฝนตกธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติจันทบุรีนี่ละจ้ะ ดูรังนกกันต่อจ้ะรังนก นกทำรัง ก็เริ่มบินกลับรังแล้วแหละเพราะว่า ตอนป้ายืนอยู่ก็ช่วงไม่ได้ถ่ายนะก็เสียงเขา ร้อง เสียงนกร้องอะจ้ะ นี่ก็เป็นผีเสื้อน้อยจ้ะป้าก็พยายามซูมเข้าไปจ้ะ เขาก็บินหนีจ้ะน่าบรรยากาศดีๆจ้ะ บรรยากาศหลังฝนตก ดอกไม้ใบหญ้าสวยๆจ้ะ สวยแบบธรรมชาตินะ อันนี้ นั่นเลยจ้า ท้องฟ้า ก็จะมีดอกไม้สีเหลืองๆ ดอกเล็กๆนู้นนะจ๊ะ แล้วก็ ดอกไม้อะไรนั่นน่ะที่ว่า <laughs> แหลมๆนะจ๊ะ ป้าก็เรียกไม่ถูกสักทีจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เมฆก็จะเมฆยังครึ้มอยู่ บรรยากาศขนาดหลังฝนตกนะ ยังไม่สว่างเลยวันนี้ แต่ว่าก็ ไม่ได้ตกต่ออีกนะ ก็ เย็นชุ่มฉ่ำจ้ะวันนี้ วันนี้อากาศไม่ร้อน ทุ่งน้ำทุ่งหญ้าทุ่งอะไรนี่ก็เขียว บรรยากาศดีมากเลยจ้ะทุกคน พามาชม ดอกไม้ใบหญ้ากันจ้ะ ธรรมชาติ หลังฝนตก ช่วงนี้ก็ นานๆฝนจะตกสักครั้งนะ ไม่ใช่ว่าตกทุกวันนะ บางทีเป็นอาทิตย์อะตกครั้งเดียวเนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยขอบฟ้าเนาะ ขอบฟ้าที่ว่า มีเมฆบังบ้างอะไรบ้าง ก็มองไม่เห็นดวงอาทิตย์จ้ะ เนี่ยจ้า ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆ สวยดีจ้ะ ก็อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่อะจ้า ก็เลยเสานู่นไปก็เป็นบ้านนะจ้ะ เป็นบ้านที่อยู่ จันทบุรีจ้ะ จะข้ามลำคลองไปอะเนาะ บรรยากาศดีๆจ้าวันนี้ บรรยากาศหลังฝนตก ชมดอกไม้ใบหญ้า เขียวๆ เนี่ยจ้า สดชื่นเนาะ เห็นต้นไม้เขียวๆ บรรยากาศสำหรับวันนี้จ้ะทุกคน ท้องฟ้าหลังจากฝนตกแล้ว แต่ว่าก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ เมฆก็นั่นนะจ้ะสีเทา เต็มไปหมดเลยจ้า ธรรมชาติงามตาจ้าทุกคน สดชื่นมากเลยจ้า ดอกไม้ใบหญ้าเขียวๆ เนี่ยจ้าวันนี้ก็นำคลิป ดอกไม้ใบหญ้าบรรยากาศหลังฝนตก มาให้ได้ชมกันจ้า ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ Thank you จ้า Thank you Thank you บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ธรรมชาติสวยงามจ้า สวัสดีค่ะ